มีความรุนแรงกันขนาดไหน ขอมอบเวทีนี้ให้กับน้องๆนักศึกษาฝึกงานค่ะ ปรบมือให้ทีมนักศึกษาฝึกงานค่ะ
สุดยอดครับ ตอนแรกมาแบบเนิบๆนะมีไคลแม็กซ์ตอนหลัง
ๆอ่า ขอเชิญด้านหน้าเลยนะคะ
ให้พี่ๆแนะนำตัวกันทีละคนเลยครับ
แนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ ชื่อน้ำหวานนะคะ ฝึกงานฝ่ายประสานงานกองถ่ายค่ะ
ชื่อเต็งครับ
มะนาวค่ะ
น้ำพริกโปรโมทค่ะ เต้าตัดต่อค่ะ พี่พี พีพีค่ะ ลูกน้ำเลดี้เฟิร์สค่ะ สุภาพครีเอทีฟค่ะ ปุ้นค่ะ
ซีรีส์ครับครีเอทีฟ เอค่ะ หนักหัว ไม่เคยใส่วิกปกติผมยาวไงแล้วก็ไปตัดผมจักแร้ก็ยังไม่โกนเลยเนี่ย
ครับ ฮะ
ค่ะก็อยากจะสอบถามน้องๆถึงที่มาที่ไปของ
ได้ ครับพี่พอด
show ก่อนละกันว่าแบบอะไรยังไงทำไมถึงแบบตอนแรกมาเป็นลูกทุ่งล้านลูกทุ่งบ้านนาแล้วตอนมาก็มาเป็น
อ่า
ไอ้บอย
อยากบอกว่า
อยากเต้น
show นี้นะคะ ชื่อว่า show Trainee Trainee ค่ะ ก็คือการฝึกซ้อมครั้งนี้ ใช้เวลานานมาก ก็คือพวกหนูอะรู้จักกันสมัยป หนึ่ง แล้วพอป ห้า ก็เริ่มฝึก show นี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ห่างหายไปนานมาก จนมาถึงปีสี่เนี่ยค่ะ มาเจอกันโคจรมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ แล้ว show เนี่ยคือมีใช้ความวาไรตี้ค่ะ คือผสมกลมกลืนกันระหว่างไทยและ international ค่ะ
ขอบคุณมากครับก็คือตอนป หนึ่ง นี่พี่รู้จักกันมาก่อนแล้ว จากนั้นป ห้า มาเจออีกทีหนึ่งถ้าห่างหายกันไปมาเจอตอนฝึกงานโอ้โหเขาเตรียมการกันมาหลายปีมากนะครับผม
ใช่ค่ะเตรียมการกันมาก่อนที่จะตั้ง Play Channel นะคะ
ถูกถูกคือเขารู้ก่อนเลยว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีการฝึกเออการประกวดกันแน่นอน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมีอะไรอยากจะฝากถึง commentator ทั้งสี่ท่านไหมฮะใครดี
ก่อนอื่นคือไม่ต้องพูดแต่ว่า หนูจะทำให้ดูค่ะ
อาทำอะไรคะ
โอ้โห โอ้โหอันนี้คือ ทิ้งศักดิ์ศรีทั้งหมดที่มีเลย
ใช่ค่ะเพื่อเพื่อเงินสองหมื่นนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะอาฟัง commentator นะคะ
ครับผมคราวนี้เริ่มเดี๋ยวเริ่มเริ่มที่พี่แอร์บ้างนะครับผม
เอ่อดูแล้วสนุกอะครับพอเปรียบเทียบกับรุ่นพี่ที่ผ่านไปแล้วก็อ่ะเราก็พูดกันตรงๆใช่ไหมล่ะ นะแล้วก็เอ่อชอบครับมันมีอะไรแบบสอง mood ในหนึ่ง show หรืออีกหน่อยทำงานสาม mood สี่ mood ห้า mood เยอะๆนะสถานีทีวีต้องใส่เข้าไปเยอะๆนะครับก็สนุกดีก็ขอชมว่าน้องฝึกงานก็มีความตั้งใจได้ดีนะครับ
ขอบคุณพี่แอร์ครับมาที่พี่มนามดของเราฮะ
ดิฉันรู้สึกไม่พอใจ กับการแสดงออกทางเพศที่ไม่เหมาะสมของพวกเธอ พวกเธอทำอะไรกัน เธอมีอารมณ์เหรอ ฉันจะพูดให้ ทีมนั้น ผู้หญิงเธอทำอะไรกันนะฮะ เธอแคร์ความรู้สึกของฉันบ้างไหม เธอยืนหันหน้าหันหลังแล้วก็ทำตัวผิวไหวอย่างนี้เหรอหรอ เธอมีความสุขมากใช่ไหม ฉันก็มี
อ่า
ส่วนอีกทีนึง
พี่เหนื่อยไหมเวลาพูดเนี่ย
เหนื่อยตั้งแต่เกิดมาแล้ว
อ๋อครับผม
อยากจะรู้
ว่า
พวกเธอทำงานที่นี่เก็บกดกันมากใช่ไหม ฮะอะไรนะ มีคนบอกว่าถูกด้วย รู้สึกดีใจนะคะรู้สึกเป็นคนที่ว่าอารมณ์แปรปรวนง่าย รู้สึกว่านี่คือว่าที่เข้าใจ อารมณ์ทางเพศเรื่องธรรมชาติ
ครับ
การแสดงออกตรงนี้ถือว่าเหมาะสมแล้วจะให้ดีหนูแก้ผ้าออกให้หมดเลย แต่ว่า กินปลาเค็มจะแรงนิดนึงแค่นั้นแหละ
<laughs> ขอบคุณพี่มดครับผม มาที่พี่เติ้ลบ้างครับ
ดีนะถือว่าเป็นแบบเออมีแบบว่าความคิดสร้างสรรค์สมกับเป็นคนรุ่นใหม่นะที่ประมาณตอนอยู่ออฟฟิศก็ไม่ค่อยทำงานกัน
ครับ
ไปสุมหัวเมาส์คนอื่นกันนะแต่ถือว่าผลงานออกมาแต่ว่าจะบอกว่ากลุ่มแรกพี่คิดว่าใช้ศักยภาพของคนผิดอ่ะ จริงๆแล้วควรจะให้เนี่ย มาใส่สูทแล้วยืนนิ่งๆแล้วให้อีเนี่ยไปอยู่ข้างหลังหรือเปล่า จะถนัดกว่าหรือเปล่านะแต่ก็ทำได้ดีทำได้ดีมีการตัดต่อเพลงมาดามมดมาด้วยใช่ไหมทำเองเหรอ ขอลิขสิทธิ์นางหรือยังฮะ
ค่าลิขสิทธิ์ของฉันสิบหกหลักค่ะ
โอ้โห โอ้โห
สิบหกหลักกิโลใช่ไหม อ่ะส่วนทีมนี้ก็ดี ก็เออเซอร์ไพรส์ดีไม่คิดว่าอยู่ออฟฟิศนิ่งๆแล้วมันจะได้ขนาดนี้นะฉันประทับใจท่าไลฟ์กระดูกกระเดี่ยวของแกมากสองคนนี้เลยดีมากก็มีแววแล้วก็เตรียมสมัครงานแล้วก็มาทำงานแทนพวกครีเอทีฟเมื่อกี้ได้เลย
โอ้ย โอ้โหตอนนี้ครีเอทีฟหนาวก็เป็นแถบๆเลยทีเดียวมาที่พี่แจ็คแฟนฉันครับ
ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ผ่านโปรนะ ถ้าไม่ผ่านเนี่ยเดี๋ยวพี่คุยให้
อ่าพี่แจ็คพี่แจ็ค
โดยเฉพาะใครโดยเฉพาะใครโดยเฉพาะใคร
ในนี้นี่ชอบใคร
โดยเฉพาะเราเนี่ยเวลาขึ้นเขาเนี่ย พี่ชอบมากเลย คือเมื่อกี้แบบตามผมนี่นะ ไม่มองใครเลย เออ
มองแต่
ปึ๊บมั่มเนี่ยคนนี้ ไม่ผ่านเดี๋ยวไปอยู่บริษัทผม
ได้
ชื่อบริษัทพรุ่งนี้จะเอาอะไรแดก
อ่า โอ้โหเหี้ยเจ๊งตั้งแต่ตั้งแต่ชื่อบริษัทแล้ว
ก็คือบอกได้เลยนะฮะว่าเป็นการ show ที่น่ารักมากแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติดีครับผม
ครับ
น่าให้คะแนนครับผม
ขอบคุณพี่แจ็คครับ
อ่าขอบคุณค่ะขอบคุณน้องๆนักศึกษาฝึกงานนะคะ
อ่า